โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันหน้าม้าของเราคือเราเล่นตามเมื่อกี้ไปแล้วไปเจอน้องคนนี้มาให้มาเป็นหน้าม้าหน่อยหน้าม้าคืออะไร
Okay.
รออยู่นะครับ
เนี่ยเห็นไหมมันพูดแหละ <laughs> คือมันต้องกัดออกคลิปผมบอกว่าแต่ผมจะอัดคลิปมาเลยมาอยู่กับผม
อามังเคยอยู่ในเยอะเลย
มันบ่นอะไรมาวะทุกคน
อยู่ข้างเลย
บ้านทุกคนหนาวกันไหม บ้านผมนี่หนาวจนไข่สั่นเลยบอกเลยทุกคนแบบ หดไปเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกับไอ้น้องคนนี้กันแต่ว่าผมจะเล่นคลิปคู่นะ
ลิงบาบู
จะลองดูมันจะแรงขนาดไหน
กะลิงบา
ออกมานานแล้วแหละไป
Okay.
ลิงบาบูกะบู
เลยทุกคน เปิดไมค์ก่อน
กะบูกะลิงบาบู
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมน้อง
ได้ยินครับ
เออหวัดดีหวัดดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับก้าวสวัสดี
<laughs>
อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok คนชัยนาทด้วยนะครับ
เออที่มันขายของเฉยเลยวะ อ่ะกด
เริ่มเกมมาเราก็จะใช้แค่
เมื่อวานก็อุ้ย
เฮ้ยใครบ่นแล้ววะเฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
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 อ่า เท่าไหร่ครับ
ไม่หลับไม่นอนกันคะ
นะครับผม
อะไรนะคะ
ทำ YouTube ครับ ทำ YouTube ครับ
Okay.
ยูทูบด้วยเหรอ
เจ็บหนักตัวนั้นเจ็บหนัก เจ็บหนักแล้วดาวหนึ่ง
เจ็บหนัก เจ็บ
ชื่อช่องนะครับชื่อช่องนะครับเดี๋ยวไปติดตามครับ
ดาวแล้ว ยัง
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
กำลัง
ไอคอนเจ็บเหรอ
โอ้โหไม่มีกัน
อะไรไป
<laughs> สุดยอดไอ้ดอน
ไม่พอดีผมเอาก้ามาเห็นมันเหลือๆเลยต้องใช้
เออเหลือแม่งสุดยอดว่ะไอ้น้อง
Okay.
เอาเลยมันสามตัวสามตัวอยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยตรงไหนวะ คุณห้าเหรอเดี๋ยวคุณเจอพี่ก้าผมนะ
เออเนี่ย เอาลุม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 มันไอ้น้องลุมมันสวยแตก
สวย
รอลุม
<laughs> เอาน้อง
ลุมสักทีอ่ะ
น้อง
เราต้องไป
น้องพี่แตก จุบหน่อยน้องพี่แตก
แตกเหมือนกันอันไง
Okay.
เออ
โอ้ยแล้วมา
ใครรับ พี่แต่
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันคุย นะทุกคนได้คลิป
ผมจะไม่หัวซาพี่นะ
ใช้คาลิเซอร์ปรับพวกมันก็พอละ
อือหือ
น้อง ที่ผมชื่ออะไรอ่ะที่ติดตาม
มันโม้อะไรวะทุกคนดูมันโม้กันดิโม้กันชิบหายเลย
โห
ขอบอกคุณพงษ์
ไปนะลุยลุยลุยเลยนะ
ครับผม
วิ่งวิ่ง
ตัวไหนได้บ้าง
เล่นเกมตอนตีสี่ตีห้ามันดีอย่างนี้นี่เองได้เจอคนแบบ
มันยัง
คนชุลมุนดีจัง
เออมันยังคนไม่นอนมันดีด เออ
ระวังมีคน
ทุกคนทุกคนบ้านทุกคนหนาวปะ
หนาครับ
หนาวปะหนาวมากปะ
น้อง ไม่เหลือ
มาก
นี่พี่แบบ
ครับ
รู้จักไข่มนุษย์คนไหม
บ้างคุณเจอบ้างคุณเจอ
ใครพี่
ไข่คนอะ
เรือมิดเนี่ย
Okay.
เออใจเย็นพ่อหนุ่ม
เออพี่แล้วคนดังๆแล้วเขานอนบ้านแอร์ไปได้ไงวะ
มันก็ปิดแอร์สิน้อง
ผม
เองนี่ก็ถามแปลกๆเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูความแรงความแรง
ไม่มาแล้วพี่ตรงผมนี่สองตัวเลย
ยูทูบเบอร์ยิงขา
ความแรงของคิด
ดาวเนี่ย
ยูทูบเบอร์ยิงขาว่ะเจ้ของจริงยูทูบเบอร์ยิงขา
เฮ้ยใครยูทูบเบอร์วะใครยูทูบเบอร์วะ
น้องไงน้องไงน้องยูทูบเบอร์
อ๋อน้องยูทูบเบอร์โอเคโอเค
น้องคนที่พูด
ติดตามช่องน้องเลยนะเฮ้ย อันนี้เพื่อน
เฮ้ย คิดว่ามันดาวไปแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แกไป
เอาชิบหายหัวแตก
เอาที่ปลาหัวแต้
เออหัวแตก
อ่ะน้องน้องพูดอะไรอ่ะ
ลอกปากกา
เฮ้ยไม่มียาวะ
แต่มันพูดแบบไหนเหรอ
ผลเสบียงขอยาหน่อย
ได้เลยครับ
เฮ้ยมันระเบียงไงเฮ้ย
ผลเสบียงขอยาหน่อยโอเคจัดไปน้อง
เมันเลยขอยาว่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ผ่านเลยครับ หอม
เฮ้ย
ปิงมานิ่มขนาดนี้คุณรีบวะ
อุ้ยหัวแตก <laughs> หัวแตกอีกแล้ว ผลเสบียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอยาพลทะเบียน
ผลเสบียง
คนระเบียงจะตายอยู่แล้ว
จะตายครับ โอ้ยตายอ่ะโอ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ผลเสบียงหัวแตก
ไม่มีหัวเลยครับมีแต่ตัวไม่มีหัวผสม
ก็บอกแล้วไงว่าผมเทพจริงตัว
Okay.
ตัว หัวหน่อยไหมครับ
ใช่
ใครหนาวก็ ใครหนาวใครหนาวก็ใครหนาวก็ข่มพากันด้วยนะเป็นห่วง
ทำละ
นั่นหนาผมท้ากันเลยนะ
ไม่ได้เป็นหมอหรอกแต่เป็นห่วง
เย่
เย่เอาเรื่องอยู่นะใครทำ YouTube ใครทำ
จัดไปนะผมพาเปียกผมอยู่เนี่ย
YouTube ไหนใครทำ YouTube คนไหนทำ YouTube
ไม่เคยยิง ผมไม่เคยทำอีก
อ่า
เธอเด่นชอบ
น้องเบอร์สามอ่ะน้องเบอร์สามว่าทำยูทูบอยู่อ่ะเออ
เหรอโอเคโอเคจัดไปไอ้หนุ่ม
Okay.
ผมเล่นแต่ TikTok อะ
TikTok ร่อนเอววะหรือว่าเต้นเต้นแบบแห่งานบวชอะไรอย่างงี้
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่พี่เล่นคลิปแบบใส น่ารักน่ารักแหละ
อ่าสดใสชอบว่ะ นึกว่าแบบแห่งานบวชอะไรอย่างงี้
งานบวชก็จัดได้อะถ้าว่างนะ
แบบ เซิงเซิงกระติบอะไรเงี้ยเซิงกระติบข้าวเหนียว
เฮ้ยพี่มีตัวอ้อมรั้วตัวนึง
นี่ตัวหนึ่ง
ตรงเบอร์สี่อ่ะ
โอ้เจ็บกูเจ็บอุ้ยหลังเขาโอ้โหทำไมกูยิงไม่น็อกเอื้อ พลเสบียงเอามัน
แล้วมัน พี่คนเนี้ย เขามันได้จริงว่ะ พี่เหมือนเจอคนดังแล้ว
เอามันทีม
โอ้โหคำนวณที่ภาพการเดิน ลืมไปปิงโอ้เน็ตปิง
โอเคนะทุกคน มันพูดมากกันที่ผายเลย
หลัง
ตาแล้ว
มาดูกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนนะฝากด้วย
คิดว่าป่าเล่น
สู่ 400
Okay.
จริงหรอก
Subscriber ไปด้วยกัน
เดี๋ยวเด็กร้อง
ร้องไห้กลับบ้าน
ใจเย็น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 มาคิดคู่มาแล้วคิดคู่
เดี๋ยวคิดคู่คิดคู่
คิดคู่อ่ะคู่คิดเอ้ย
นี่คู่คิดเข้ามา
มาผม
คู่
แล้วผมจะเอา
นั่นนั่น
ไปยิงพี่
ขอเสียงเบอร์สี่ดิเบอร์สี่อ่ะเบอร์สี่อ่ะ
เออขอแชร์นะครับผม
แล้วเราไม่มีไงที่คู่ไม่ได้คิดถึงเธอเบอร์สี่นะ
เบอร์เสียเบอร์สี่เบอร์เสียง
ผมจะมาที่แป๊บภาพมัน
เออใต้ภาษา
ภาพมันเลย โคตรน่ะเปิดมาโดนรีเสิร์ชไม่คุ้ม
พลเสบียงเอามันพลเสบียง
ผมไม่มียา
ไม่มียาที่หายเอ้ยหลังเข้าตัวหนึ่งพลเสบียง
เมีย
ห
จัดการเลย
ลังเข้าหลังเข้า
เมีย
หลังเข้าหลังเข้า
ต้องผมแค่สองตัว
หลังเข้าไอ้ก้าไอ้ก้าหลังเข้า
เรามันแค่จากยังไง
แตกแตกแตกโหไม่ถึงเสี้ยววิ
พลเสบียงแตกแล้วพลเสบียงแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วพลเสบียง
แตกแตกแตก
Okay.
แตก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 หนึ่งหน่วย ตรงนี้หนึ่งตัว
เอ้าจะใช้ไอคิวพันห้ายิงพวกมันโอ้โหโดนยิงเองเลย
โอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ต่างข้าววิ
พลเสบียงใจเย็น
ตายแล้วพี่
ชิบหายชิบหาย ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวจะพลาดนะครับจังหวะนี้ครับก็ได้เก็บซองควงไปแล้วครับ สกามิกา มาด้วยนะครับผม
แตกแตก
แล้วเบอร์สี่นะครับ SMS นะครับจังหวะนี้ได้ยิงไปนะครับด้วยอาร์ของเขาพอเขาถึงเรียบร้อยก็ได้พันอย่าง
<laughs> มึงเหงาอ่ะ ไปมันขึ้นตรงนั้นตัวเดียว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 
นี้
โอเค คลิปสปวีงอ
Okay.
ถ้ามันเชียร์
เฮ้ยถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ทำไมยูทูบเบอร์ยิงไม่คมเลยอ่ะ
เออใครวะยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ไม่ให้ผู้ชมทางบ้านแบกเหรอ
ใช่ครับ ยูทูบเบอร์ให้ผู้ชมทางบ้านแบ่งได้ไงวะเฮ้ย ไม่เข้าใจเลยว่ะ
เอ็ม500ละ
เออแม่ง โอ้ด้านนี้ไม่ชอบเลยอะ แบกนะแบกด้วยนะ
เออเอออันนี้จริงอันนี้จริงดักเลยครับ
นิ้ว
พลเสบียงพลเสบียง
ก็แต่
พลเสบียงมานี่ดิพลเสบียง
บ้านใครไม่หนาว
พลเสบียงถ่ายรูปถ่ายรูปพลเสบียงถ่ายรูปก่อน พลเสบียงไม่เอาเรื่องอยู่นะ
Okay.
ไปไปพลเสบียงลุยลุยเอ้ยมาแล้ว โอเค
เออ
โอ้ยูทูบเบอร์
ผมจะไม่ได้ท่าถ่ายรูปใช่ป่ะเออผมก็6,000แล้วสักพักมาอ่ะ ท่าถ่ายรูปหาย
เอ้า
แล้วว่าเออ เอาออกไปไว้ไหนวะ
ทำไงอะ
คือ ที่ตัวขึ้นมาทำไมวะ6,000
นี่
ล้าน
เองเคยเติม Free Fire ปะ
อุ้ยหัวแตกอุ้ยหัวแตกกัน
เฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ทางซ้าย
อุ้ยหัวแตกกันเนาะ
มีไหม
นี่สูตรลับผมไม่มีใครยิงผมได้เออ
เองโหดไงพลเสบียง
นี่นะ นี่พี่ที่หาผมไม่เจอดิ
เองแม่งกอดเกินอะ
แม่
เฮ้ยพี่เสียงแถวนี้
ผมเขาเจอนะเออดำ
อยู่ไหนวะบนหัวเหรอ
ห้าสั่น แต่พี่เขาห้าตาเอ๊ะพี่เขาอะไรวะ
พลเสบียงเองบ่นแล้ววะ โอ๊ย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 
พี่มันมาจากอ๋อ มาเน้นหัวครับ เน้นตัว
อุ้ยหัวแตกอีกแล้วอะครับ
Okay.
หัวแตกอีกแล้วอะครับ
โอเคสวยสวยเหลือตัวเดียวสวย
นี่ โปรบ้านนี่อ่ะไอตอนแรก
ตัวเดียว ไล่
คลิปนี้มาอยากจะโปรสุดท้ายไม่ใช่
ไล่ต่อยแม่งเลยไล่ต่อยแม่งเลย
อุ้ยอุ้ยหลัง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 
เอาทีม
ได้เวลาอัปปาก้าโชว์แล้ว อยู่ไหนวะ
นี่น้ำมึงตั้ง
อัปปาก้า
โอ้
ไอวอลอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยไอเวเนอะ
ยหาย
คลิปหนัก
โอ้ยอย่างนี้แพ้แล้ว
เลยพี่
โอ
เฮ้ย
Okay.
้พลเสบียง
ไม่มีหัวเลยอ่ะไม่มีหัวผสมเลยอ่ะ
พลเสบียงแตกโอเคนะทุกคน
บ้านบ้านรวยยาวอ่ะเฮ้ยบ้านรวยเห็ดเหรอ
คิ ดหรือว่าวิกเตอร์เนี่ย
เฮ้ยใครซื้อเห็ดเนี่ย
โคตรรัวเลย ในทุกเกมนะ
โอ้โห
มันจะ
สงสัยบ้านขายเห็ด
เป็นอย่างนี้แหละมันจะโหดมากแล้ว GM เขาเอา
สงสัย
ใครดู
เข้ามาใน Free Fire นี่แบบ
บ้านขายเห็ดเหรอวะ
สงสัย
สุดจัดเอ้ยกูจะพูดพวกมึงก็พูดอะไรกันดังลั่นเลย
สงสัยบ้านขายเห็ดฟ้าทอดกรอบ
เบาอย่าพูดอะไรตั้งเกมเลยวะเฮ้ย พลเสบียง
นี่อย่าว่าคนทะเบียงนี่อย่าว่าคนทะเบียง
แล้วก็
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้โห โอ้โหต่างแล้วมันวะ
เซี่ยววิเซี่ยววิ เซี่ยววิ
ตั้งโลก
โอ๊ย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 ตายอีกแล้วโอ้โหเล่นไม่เป็นอะไร
เซี่ยววิเซี่ยววิ บอกเลยแตกเซี่ยววิคิสปุย
ผมแบบนี้ครับ
Okay.
วิกเตอร์
โอ้ ไม่เตะวะ
น่ามีสกรีนแบบเก็บเสียงอะแบบจิ้วจิ้วจิ้วอะไรอย่างงี้
ก็ทำไมพี่ไม่อยู่คนนั้นได้คนเดียววะ เอ้าตรงไหนวะ
อยู่นี่
โอ้พี่
เฮ้ย กูแตก
ยูทูบเบอร์ไม่โหดเลย
ตัดศีรษะ
ยูทูบเบอร์ไม่โหดเลย
กูแตก
เอาลงสายหมด
เฮ้ยตาสุดท้ายแล้วเอาหน่อยตาสุดท้ายแล้ว
เอา
อย่างเรื่องเดียว
หน่อย
เอาชิบหายแล้วไม่มีเกาะ
เอาหน่อย พลเสบียงเอาหน่อย
ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวเลยขึ้นข้างบนให้หมดขึ้นข้างบนให้
ไม่มีอะไรไม่มีเกาะ
ไหนใครซื้อเกาะให้เปล่าซื้อเกาะให้เปล่าคนไหน
ไม่มีอะไรไม่มีเกาะ
ซื้อเกาะ
เอา
เอาไปไปไปเอาไปไป
เลย ขาของเรื่องการ
thank you thank you
จ้าจ้าจ้า
thank you thank you
คิวคิว
Okay.
คือแบบ รวยเกินนะครับ
คนก็ได้นะเพราะข้างบนมันจะโชคดีกว่าข้างล่าง
นั้น เอ้ยตอนนี้เราต้องเอามัน ตอนนี้เราต้องสุดยอด
ยอดนะจะนั่งยอด
เออจัดไปพลเสบียง
คุณเรียน
ดักเลย
คนตายคนแรกเลยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยด้านในด้านใต้เรือใต้เรือใต้เรือตายดาวตัวนึงละ
เฮ้ย สวย เฮ้ย
โอ้ช่วยผมด้วย
ลงมาลงมา
พลเสบียง
ใต้เรือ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 
เรื่องชุบพลเสบียงก่อน
มันยิงไหนวะ อ้าว
ไปเรือ
เจ็บหนักตรงนั้นอะตรงนั้นดาวแล้วหนึ่งตัวพี่
เฮ้ยขึ้นน็อกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งซ้ำเลย
ซ้ำไม่ได้พี่โอเคมันแตก
เฮ้ยอย่าลงไปมันอยู่ด้านใต้มันอยู่ด้านล่างด้านล่างด้านหลังด้านหลังด้านหลังอย่าลงไปอย่าลงไป
โอเคอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวดิ เรามันลูกนักเลง
ดูเกลียงเพราะว่าลงไปแตกหมดตีโอ้ไม่ใช่ละ
เอาตองเก็บเก็บ
มาเก็บยา
อยู่ไหนวะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ครับ ผมมาเก็บ โอ้โห ตรงไหนวะ ยิงไว้ครับสวยครับสวยครับ
แตกแตกแตก โอเค
สวยครับ
เออเราต้องแชร์นะอย่างงี้ดิน้อง โอเคนะพลเสบียง ไอ้ก้าไอ้ผายไอ้ก้ากูแตกไปแล้วโอ้โหไอ้ก้ากูเฮ้ยนี่ไงปิดฉากเองคิดวี
Okay.
โอ้โห
ตัดคอไปนั่งที
สุดยอดบ๊ายบายบ๊ายบายพลเสบียง